น้องชิตาได้แล้ว ตอนนี้ภูเขาไฟ
เทเลยพ่อ
อ่า เทแล้ว
ภูเขาไฟลาวาเรียบร้อย เทลงไปเลย เทลงไปเลย ไม่ต้องให้ให้ใกล้ๆเต็มแล้วเราก็พอเลยนะ เทลงไปนะดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใกล้ๆเต็มพอ ไม่ต้องเต็มพอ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 
ได้ไหมได้ไหมน้องโชคดีได้ไหม
โอ
พอพ้อ
ว้าวน้องโชคดีได้
ว้า
โอ้
แล้ว โอเค
การผิดพลาด
น้องจิ้งหรีดก็ได้แล้วนะคะ
ดูดิการผิดพลาดบอกว่า
น้องชิตามีหรือยังคะลูกคุณครูขอดูหน่อยดินน้ำมั
สวัสดีครับแม่แอ
น โอเค
ม
ดินน้ำมันนะคะ ต่อไป ขวด ขวดที่ครูบอกให้เด็ก ๆ ตัดอะลูกมีไหม มีไหมคะ
อันไหนขวดตัดอะ
ขวดขวด ขวด ขวดพลาสติกที่ตัดแล้ว โอเคค่ะ ต่อไป จาน จานหรืออะไรก็ได้ลูกที่ไว้สำหรับรอง จาน มีจานไหม มีจานไหมคะ มีจานไหม โอเคค่ะ ต่อไปนะ
จาน
น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูมีหรือยัง
เห็นไหม
น้ำส้มสายชู
ถ้ามันร่วงบนที่นอนล่ะ
มีไหมคะมีไหมคะ โอเค ต่อไป
ถ้ามันแบบนี้เราพู
ซันไลต์ มีซันไลต์ไหม มีซันไลต์ไหม
ให้ทำอะไรดูก่อนแล้วก็เราก็ค่อยไปผสมข้างนอกไม่งั้นมันเละเทะ
พ่อรู้ไหมภูเขาไฟอ่ะ
ต่อไปเบกกิ้งโซดา
อันนี้คือ
โซดามีไหมคะ
เป็นกิ้งสุดาไง
พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ
โอเค
เราใส่อะไร
อ่ะเดี๋ยวนะ
เอามันให้เสร็จปุ๊บ
สองทับหนึ่งสองทับหนึ่งอยู่ไหนคะสองทับหนึ่งยกมือขึ้น
แล้วมันก็จะ พูดใส่คนอื่นเลย
สองทับหนึ่งมา ต่อไป
พูดใส่
นี่เลย วันนี้ปกติจะพาเด็กๆมาทำภูเขาไฟลาวา อ่า
เฮ้ย
มีใครอยากทำบ้าง อ่า ให้ดูแค่นี้พอ วันนี้ให้ดูแค่นี้พอ
อ่ะ
อันไหนดินน้ำมันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกัน ว่าเราจะทำยังไง โอเคไหมเดี๋ยว ขั้นตอนแรกเลยเด็กๆ
อืม
เตรียมดินน้ำมันลูก เตรียม อ่าเด็กๆ มองเห็นเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ อ่าเด็กๆเห็นพูดอะไรไหม เตรียมดินน้ำมันแล้วเราเอาดินน้ำมัน
โชว์เลย
มา นี่มาแปะไว้รอบๆขวดของเราเลยนะ ขวดพลาสติกของเราที่เราเตรียมไว้นะนี่อันนี้ขวดครูกระแตอยู่ด้านในแล้วเห็นไหมแล้วเด็กๆเอาดินน้ำมันนะลูกทำ
อ่ะแปะ
อะ
เป็นภูเขาไฟทำเป็นภูเขาก่อนทำเป็นภูเขารอก่อน
ดินน้ำมันแปะรอบขวด
โอเคไหมคะ อ่า เตรียมดินน้ำมันเลย เริ่มเลยเดี๋ยวครูกระแตจะให้เวลานะเอารอบๆเลยนะ เอารอบๆเลยนะ เป็นเหมือนของครูกระแตก็ได้ หรือว่าจะเป็น อ่า จะเป็นแบบตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ นี่เลยภูเขาไฟนะเด็กๆทำภูเขาไฟนะทำภูเขาไฟรอก่อนนะ อ่า เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยเอาดินน้ำมันแปะไว้รอบๆขวดเลย เตรียมทำเตรียมทำเป็นภูเขา ได้ไหมได้ไหมอ่าโอเค เริ่มเลย เดี๋ยวครูกระแตจะดูนะดูเด็กๆทำนะ
ทำเป็นแบนดิ
อ่า เริ่มทำเลยนะ
ทำบนนี้สิทำ
เอาดินน้ำมันแปะไว้รอบๆขวดเลย
นี่อย่างนี้นี่
ได้ไหมได้ไหมนี่หรือว่า
ดินน้ำมันแบนๆก่อน
เดี๋ยวนะครูกระแตขอแกะก่อน
มาขวดนะ
เนี่ยหรือเด็กๆจะทำเป็นแผ่นๆแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูของครูนะเห็นไหมเราจะทำเป็นแผ่นๆแบนๆแบบนี้ก่อนก็ได้ลูกทำเป็นแบนๆแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยมาแปะที่ขวดของเรานะโอเคไหมแล้วก็เอามาแปะไว้แบบนี้เลยยึบยึบห่อไว้ห่อไว้ให้รอบๆเด็กๆจะทำภูเขาไฟแบบไหนก็ได้
อ่า
แล้วแต่เด็กๆเลย แต่เราเอาขวดมาไว้เพื่อเป็นฐาน
อืม แปะ
เพื่อเป็นฐานภูเขาของเรา
แปะข้างบนก่อน
ได้ไหม
จะตัดอีก
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ่า ได้ไหมน้องออร์แกนออร์แกนสวัสดีค่ะ อ่าออร์แกนออร์แกนมาทางไหมลูกออร์แกนเอาดินน้ำมันเดี๋ยวครูจะเปิดเสียงก่อนนะ
ภูเขาสูงไป ตัดภูเขาออก
อ่า เอาดินน้ำมันห่อห่อไว้ที่ขวดนะลูกทำเป็นดินน้ำมันแบบนี้เห็นของคุณกระแตไหมแป๊บนึงนะ
อ่า
นี่ทำคล้ายๆแบบนี้เลย เอาดินน้ำมันห่อขวดไว้ขวดที่เราตัดนะลูก
เอาแบบนี้ไหม มันย้อยลงมา
หรือถ้าใครไม่มีขวดเด็ก ๆ ก็ใช้แค่ดินน้ำมันก็ได้นะลูก แต่ทำให้เป็นภูเขานะ
อืม นึกออกแล้ว
ทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆภูเขานะ
เราทำแบบนี้
หรือว่าจะเป็นลักษณะคล้าย
รถโดน
ๆแบบตัวอย่างก็ได้เนี่ยเป็นเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำลาวาพร้อมกัน
ลาวาเผาเอาไหมพ่อ รถโดน โอ้โห อันนี้ชื่อมากเลยให้หนูทำแล้ว
อ่า
พ่อดูนี่ดู หนูทำภูเขาไฟระเบิดแล้ว
ปั้นดิปั้นเป็นแบนมา เร็วๆ
ขวดมันใหญ่เกินไปเอาขวดมาวันนี้เอาแกนทำพร้อมเพื่อนๆเลย โอเคไหม
เออทำเป็นแบนครับ
โอ้โห
โอ้โหใส่มงกุฎมาพร้อมเลยเร็วไปยัง
ไลลาพัน
อะไรนะคะลาพันเซลเหรอคะ
ซิล
อ๋อโอเคค่ะ วันนี้ลาพันเซลมาทำภูเขาไฟระเบิดนะคะ
โอ้ my god อะไรน่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวทำก่อนเลยทำให้เสร็จเลยนะทำรอเลยอ่าน้องจิ้มหมิงโอเคน้องจิ้มหมิงใกล้เสร็จแล้วน้องจิ้มอ่าถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ดูของครูกระแตต่อนะลูก ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะเด็กๆก็
ดูเลยดูตัวอย่างไว้ โชคดีดูตัวอย่าง
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นของครูกระแตไหมเอามาวางไว้บนจานแบบนี้นะ เอามาวางไว้บนจานนะแล้วเด็กๆก็แปะขอบๆนี้ไว้นะลูก เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกมานะ นี่เด็กๆติดขอบๆนี้ไว้นะเห็นของครูเห็นของครูกระแตไหมนี่เอามาแปะไว้ขอบๆอย่างนี้เลยเอาดินน้ำมันมาแปะไว้ขอบๆด้วยนะ รอบๆเลย รอบๆเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะลูกเดี๋ยวเราจะทำลาวาแต่เดี๋ยว เวลาทำลาวานะครูกระแตจะให้เด็กๆทำทีละห้องนะครูกระแตจะได้มองเห็นได้ทุกคนเห็นไหมอ่าทำเลยไหนตอนนี้มีใครใกล้เสร็จแล้วบ้างมีใครใกล้เสร็จแล้วบ้างคะ
นี่นี่ พ่อดูดิของก็คือ
อ้าวแปะข้าง
อ่
อย่างนี้
ล่างเลย
าดูน้ำมันแปะไว้เลยน้องอากูได้ไหมลูก โอเคอ่ะ โอ้นางโชคดีใกล้เสร็จแล้ว โอ้โหภูเขาไฟมีหลายสีมากเลย เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ
โอ้ my god
หนูจะใช้สีอะไรก็ได้นะอ่าของน้องนิสาอ่าไหนน้องนิสาขยับมาให้ครูดูใกล้ๆอ่าเดี๋ยวครูอะขยับมาใกล้ๆหน่อยน้องนิสาเดี๋ยวครูให้เพื่อนๆดูเสร็จแล้วใช่ไหมภูเขาไฟน้องนิสาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
สิ ของเพื่อนเพื่อนทำไมไม่สวยอะพ่อดูดิ
ยังค่ะคุณครูสิ ค่ะ เราเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะลูก
ฮะ
เสร็จแล้วเราเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมของเราสวยคนเดียวอะ
อ่ารอรอเพื่อน
อ่า
แล้วตกแต่งระหว่างรอเราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วเปิดมั้ง
เด็กๆทำภูเขาเด็กๆจะทำภูเขาแบบไหนก็ได้นะไหมเดี๋ยวครูกระแตจะดูว่าภูเขาเด็ก
อืม
ๆ เป็นแบบไหนกันบ้าง คนที่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ
ภูเขาไฟระเบิดเลย
ลูกเด็กๆดูวิธีทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำย้อนหลังนะโอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้ อะมีใครเสร็จอีกอะน้องจิ้งหมิงเสร็จแล้วนะคะ โอเค ว้าว
ทำไมเพื่อนทำเร็วจัง
โอเคโอเคค่ะ
ก็ตรงไหน
เดี๋ยววันนี้ครูกระแตขอเป็นห้อง
เพื่อนมี คนช่วยมีพ่อ
สัปดาห์ก่อนเป็นสองทับสามใช่ไหมคะ
ช่วยมั้ง เราอะ
สัปดาห์นี้ครูกระแตขอเป็นห้องสองทับสองก่อนนะ
โชคดีสองครับเลย
นะคะสองทับสองแล้วก็
สองกับสอง
อ้าวโชคดีก่อนเลยเหรอ
สองทับ
อ่า
สองทับสองแล้วก็สองทับหนึ่งแล้วเสร็จแล้วไปสองทับสามนะคะ
เออเร็วรีบแปะเร็ว
เห็นไหม
โอเคไหมอ่า เดี๋ยวครูจะดูนะอ่าเดี๋ยวครูจะ
อ๋อ ตั้งแต่คุณครูใจดีกับ
ดูเพื่อนๆสองทับสองว่ามีใครใกล้เสร็จยังนะ
เรา
ใกล้เสร็จยังเนี่ย
เด็กๆรอก่อนนะคนที่
ช่วยกันแปะ
อ่า ห้องอื่นรอก่อนนะ
อ๋อ จิ้งหมิงก็ทดล่องด้วยแหละ
นี น้องจิ้งหมิง น้องโชคดี
อ้าว
น้องเชลีน้องเชลีมีอุปกรณ์ไหมลูก ไม่มีไม่ไม่เป็นไรนะ ไม่มีหนูทำย้อนหลังได้นะลูก ต่อไปน้อง อ่าน้องฮานามิ น้องฮานามิสองทับสองน้องอาก
อ้าวเสร็จแล้ว
ู
อืม
ชิดอ่าน้องปาวาน
ยกโชว์หน่อยดิ
ใครจะรู้เลย
เออน้องชิตา
พี่ก๊อฟครับผมทำสวยไหมครับ
น้องฮานามิ
ทำข้างล่างเลยดีนะกดกดข้างล่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสองทับสามอะน้องนโม
กดน้ำมันออกเนี่ยกดไว้ กดแบนๆเลยข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวนะน้องนโมเราทำกับเพื่อนๆสองทับหนึ่งนะคะลูก
เป็นแบน เป็นแบน
นะคะ
เป็นแบน
น้องนโมเอาดินน้ำมันห่อขวดไว้ก่อนนะ
เป็นแบน เป็นแบน เป็นแบนเป็นแบน
หนูทำเป็นภูเขารอคุณครูไว้ก่อนนะคะลูก
เป็นแบน เป็นแบนเป็นแบน
อ่าเหลืออ่าน้องใบด้วย
เป็นแบน
น้องใบด้วยน้องใบรอคุณครูอีกหนึ่งรอบนะ
เป็นแบน อะ
แล้วก็เหลือใครอีกสองทับสองเหลือใครอีกอะขอดูก่อนอะโอเคเหลือน้องไบร์ทกับ
อ๋อคิดออกแล้ว มีรถคันหนึ่งขยับ
อะโอเคค่ะ
มีรถคันหนึ่งวิ่งรอบมีรถคันหนึ่งจะขึ้นภูเขาใช่ไหม
อะเดี๋ยวนะคะน้องปาวานน้องจิ้งหมิง น้องโชคดีมี อ่า น้องฮานามิเสร็จไหมคะ
แล้วก็
อ้าว
ลูก
เดิน
เสร็จไหมสองทับสอง
อันนี้ถ่ายเลยไหม
น้องชิตาเสร็จไหมคะ
ยา ไหนแก้วน้ำมา
ทำภูเขาเสร็จไหม
แก้วน้ำอยู่ไหนเมื่อกี้นะ
เสร็จไหมลูก เสร็จไหมคะ
อยู่นี่ไง
อ่าต้องใส่น้ำด้วยป่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูรอนะ โอเค
แก้วน้ำวางไว้
โอเคค่ะ
สวยงามนี้แหละ
น้องแองเจลได้ไหมคะน้องแองเจล
นี่
อ๋อน้องแองเจลยังยังไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมน้องแองเจลมีอุปกรณ์ไหมคะ ค่ะ
มีค่ะ
โอเคค่ะ หนูทำหนูทำอยู่ใช่ไหมใช่ไหมคะ ค่ะ โอเค อ่าน้องฮานามิ โอเค น้องฮานามิได้แล้วนะ น้องจิ้มหมิงก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ทำแบบนี้บอกว่า
ต่อไปน้องปาวานน้องปาวานอยู่ไหนเอ่
ว่ามันจะระเบิดขึ้นแบบเนี้ยระเบิดขึ้นแบบเนี้ยว่า
ยน้องปาวานเสร็จไหมคะลูกภูเขาเสร็จไหม เสร็จนะคะ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะคะ
มันแบบ
ให้เด็กๆ เทเบกกิ้งโซดา เอาใช้ช้อนตักก็ได้นะลูก ใช้ช้อนตักนะ เบกกิ้งโซดานะคะ
เอา
กลับกันไหม
ให้เบกกิ้งโซดา
ขวดเอาแก้ววางไว้เนี่ย
ไหม
ตักไปเลยประมาณหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เทลงไปใส่ใน
เออ เอามาวัด
อืม
ในภูเขาเลยนะ ใส่ไปในภูเขาเลยนะ
อ๋อใส่ไปในภูเขา
ไม่ต้องเทใส่แก้วนะลูก ใส่ลงไปในภูเขาเลย
ใส่เยอะๆเลยเต็มเต็มเต็มช้อนเลย
ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะลูก
นั่นแหละสองช้อนโต๊ะ
อ่า ใส่ลงไปในภูเขาเลย
หนึ่งเอาใส่วิก
อ่า ใส่ลงไป ได้ไหมได้ไหมน้องฝูใส่ใส่ไปหรือยังคะลูก
ใส่วิก
ใส่ไปยังครับ อ่า ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป <laughs> ยังไม่เสร็จเหรอคะลูก โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องฝูทำย้อนหลังได้นะน้องฝูดูเพื่อนๆทำก่อนนะคะ
อ่าอ่าสี่ใส่วิก
โอเคไหมอ่า เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวครูขอเป็น เอ๊ะตะกี้ใครหายไปเอ่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าใส่วิก
อ่า
อืม
เลยอะ
อ่ามันเราช้อนเล็กไง
คุณครูขอ อ่าน้องน้ำโมน้องน้ำโมมาทำพร้อมเพื่อนๆเลยมาลูกทำพร้อมเพื่อนๆเลย
อ่า หกอีกช้อนหนึ่ง
มา เพราะว่าเหมือนมีเพื่อนๆหลุดไปหนึ่งคนเสร็จไหมใส่เบกกิ้งโซดาเสร็จไหมคะลูกเสร็จไหมคะ
นี่
อ่าเมื่อเด็กๆใส่เบกกิ้งโซดาไปแล้ว เด็กๆเอาแก้ว
อ่ะ
อ่า เอาแก้วเตรียมแก้วนะ เตรียมแก้วเปล่ามานะ แล้วเด็กๆใส่
อ่าพอ
ซันไลต์ลงไปในแก้ว ในแก้วนะลูก ใส่ซันใส่ซันไลต์ลงไปในแก้วประมาณหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ ในแก้วนะ เทใส่ในแก้วนะหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะในแก้วที่เราเตรียมไว้นะลูก
อ่ะบีบบีบใส่ไป โอ้ย
ในแก้วนะคะ น้องชิตาได้ไหม
ไม่ออกอะมาเทให้เดี๋ยวเทให้กันนะ
อ่า เดี๋ยวเราผสม เรามาผสมสีกับน้ำส้มสายชูกันก่อน อ่า ได้ไหมได้ไหมใส่ลงไปประมาณหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเด็กๆใส่ซันไลต์เสร็จแล้ว
ผมก็คือ
ให้เด็กๆใส่สีผสมอาหารลงไป
เนี่ย
สีอะไรก็ได้นะคะ
ว่า
ใส่สีผสมอาหารลงไปนะลูก
ดูกัน นี่
อืม
ได้ไหมน้องโชคดีน้องโชคดีใส่สีผสมอาหารลงไปเลย
อ่าใส่เท
สีอะไรอะ
อ่า
นี่แหละ เทเลย
อะไรก็ได้นะ
สีอะไรก็ได้ นี่สีเขียว เทเลย
เอากล่องสีนะ
เมื่อใส่สีผสมอาหารเสร็จแล้วนะคะ
สีเดียวพอ
ให้เด็กๆเท
สองสีไม่สวย
น้ำส้มสายชูไปประมาณครึ่งแก้วเลยลูก บีบน้ำส้มสายชูลงไปประมาณครึ่งแก้วเลย
ใส่ให้หมดเลยไหม
อืม
อ่า บีบน้ำส้มสายชูลงไปเลย ประมาณครึ่งแก้วนะ ใส่ลงไปในแก้วก่อนนะ ผสมในแก้วก่อนนะคะ ได้ไหมได้ไหม
หมดยังอ่า
อืมน้องจิ้งหมิงได้ไหมลูก
น้ำส้มสายชูครึ่งแก้ว
เดี๋ยวห้องอื่นรอคุณครูก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ห้องอื่นรอคุณครูก่อนนะคะ
อ่าบีบ บีบค่อยๆบีบ บีบแรง
อ่า น้องชิตาได้ไหมอ่า มีใครเทน้ำส้มสายชูลงไปยังอ่า เด็กๆเตรียมเทน้ำส้มสายชูลงไปเลยน้อง น้องชิตาใส่น้ำส้มสายชูลงไปยังคะลูก <laughs> อย่าไปดมนะใส่น้ำส้มสายชูลงไปประมาณครึ่งแก้วเลยเนี่ย เห็นของน้องปาวานไหมเพื่อนๆเห็นของน้องปาวานไหมถูกต้องแล้วน้องปา
ๆครึ่งยัง
เอา
วานถูกต้องแล้วค่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ระวังหกระวังหก
อ่าเมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะน้องฮานา
ยังไม่มี ที่
ระวังหก
มิได้ไหมคะลูกได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อ่าเด็ก ๆ อ่าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ่าไหนคุณครูขอดูแก้วหน่อยคุณครูขอดูแก้วหน่อยพร้อมไหมพร้อมไหม
โชว์หน่อย
พร้อมไหมคะ เมื่อเด็กๆผสมเสร็จแล้วนะ อ่าทำเหมือนของน้องปาวานเลยถูกต้องใช้ช้อนลูกใช้ช้อนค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 นผสมให้มันเข้ากันก่อนนะ
หนักแล้ว อ่าสอนคนก่อน
ได้ไหมได้ไหมน้องโชคดีโอเคถูกต้องค่ะลูก
คนข้างล่าง ชนคนข้างล่างเลยเออ
ได้ไหมได้ไหมเพื่อนเพื่อนๆดูก่อนนะ เพื่อนเพื่อนๆดูก่อนนะคะ ได้ไหมเมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว อ่า ให้เด็กๆนำน้ำที่เด็กๆเตรียมไว้เทลงไปในภูเขาไฟของเราเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณเหมือนกาแฟเลยนะจ๊ะ กาแฟ
น้องชิตาน้องชิตาใส่น้ำส้มน้
ร้อนๆกาแฟ ร้
อีน้ำมันนี้มันแข็งแล้ว
อนๆจ้า
ำแข็งแล้วเหรอคะ เดี๋ยวนะฟู
หมุนติดแล้วมันมือมันโดนแล้วก็หลุดเลย
โอ้มันทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ้าว
เดี๋ยวน้องอาฝูดูเพื่อนๆก่อนแล้วน้องอาฝูทำทีหลังนะทำตามเพื่อนๆทีหลังนะ
เทยังเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ รอครูให้เทยัง
โอเคไหมคะ
อ้าวอ๋อดูดูดู
อ่าน้องโชคดีเทลงไปเลยลูก เสร็จแล้วเทลงไปในภูเขาไฟของเราเลย
ฮะ
โอ้ของน้องชิตาได้แล้ว
เทเลย
ตอนนี้ภูเขาไฟ
เทเลยพ่อ
อ่า เทแล้ว
ภูเขาไฟลาวาเรียบร้อย เทลงไปเลย เทลงไปเลย ไม่ต้องให้ใกล้ใกล้ใกล้เต็มแล้วเราก็พอเลยนะ เทลงไปนะ ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใกล้ๆเต็มพอ ไม่ต้องเต็มพอพอ
ได้ไหมได้ไหมน้องโชคดีได้ไหม
พอพอพอ พอพอ
ว้าวน้องโชคดีได้
ว้า
โอ้
แล้ว โอเค
การผิดพลาด
น้องจิ้งหมิงก็ได้แล้วนะคะ
ดูดิการผิดพลาด
น้องชิตาน้องอ่ะน้องฮานามิน้องฮานามิ
คุณหนูไม่มีเบกกิ้งโซดา
อะไรนะคะ เสียงใครเอ่ย
นิสาไม่มีเบกกิ้งโซดา
ใหญ่ไหมฮะ
อ๋อไม่อ่าไม่เป็นไรลูกน้องนิสาดูเพื่อนก่อนนะคะถ้างั้นนะ
โอ้โห เละเละ
ได้ไหม
ของแกเท่านี้
อ่าน้องฮานามิเทลงไปเลย
เดี๋ยว
โอเค
อะไรวะบอกแล้ว
สองทับสองได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูขอ
ฮะ ของแก ของแก
ดูสองทับ อืมสองทับไหนสองทับหนึ่งก่อนนะตะกี้เหลือน้องไบร์ทใช่ไหมลูก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้
โอเคสองทับหนึ่งเตรียมพร้อมนะ
ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อนเพื่อนสองทับสองได้แล้วนะคะภูเขาไฟลาวาเรียบร้อย
บอกให้เทน้อย
อ่ะน้องน้ำโมได้ไหมลูกได้ไหมคะ
ผมใจทดลองการผิดพลาดไปหน่อย
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสองทำหนึ่งนะ
ระเบิดไปทั่วเลยเนาะ
อ่าน้อง น้องเอลลี่ น้องเพ
เห็นไหมกับ
อืม
ลง
แท้
ตะกี้เหลือน้องไบร์ทใช่ไหมสองทับสามเราคุณครูแป๊บนึงนะลูก
ทั่วเมือง
น้องไบร์ทน้องไบร์ทมาทำกับเพื่อนๆสองทับหนึ่งนะ
สวยไหมครับบอกเลย
สวยไหมกี้
ต่อไป ดีน้ำมันหนูมีอีกไหมลูก
เฮ้ย
หนูจะเอาสีเหลืองหรือ
อ่าน้อง
ทดลองการผิดพลาด
น้องข้าวฟ่านน้องนาดา น้องลาดา นะเดี๋ยวนะ
นี่ หลบดิ
น้องภูมิ
ทดลองการผิดพลาดนะครับ
มันมดมันขึ้นแล้วอ่ะเรียบแล้วก็